สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันกับผม hukgieboo นะครับ อยู่กับผมนะฮะกับ Battery Online ครับผม ก็เป็นเกมออนไลน์นะครับผม วันนี้ผมมาพร้อมกับ Dragunov เอส วี ดี หนึ่งกระบอกนะฮะ สำหรับเกมนี้ก็ต้องขอโทษทีนะฮะขออภัยจริงๆที่รีวิวล่าช้าไปนะฮะมันออกมาเป็นชาตินะฮะออกมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่มีเวลาจะมารีวิวสักที สมัครสมาชิกไอ้เจ้ยยิงปืนกลกากไอ้สัตว์เจอปืนสั้นกูหน่อย สมัครเล่นไว้ตั้งนานแล้วฮะแต่ไม่มีเวลาได้เล่นสักที สี่สิบเจ็ดกับดากูนอฟนะฮะโอเค ผมเน้นสไนฮะเน้นเน้นใช้ปืนซุ่มยิงแต่ว่าฝีมือการยิงกากนะฮะ แต่เพราะเพราะความที่กากนะฮะจะใช้ปืนสไนหัดใช้ให้มันจะได้แม่นขึ้นแล้วมันไม่เปลืองกระสุน ดีกว่าจะมาใช้ปืนกลสาดกระสุนให้มันเปลือง นี่นี่นี่คือความคิดผมนะแต่ผมก็ชอบ เล่นได้หมดแล้วฮะไม่ว่าจะเป็นปืนกลปืนสไน ขออนุญาตย้ายที่ก่อนนะฮะ โอ้โหเหี้ยซองตัวนี้มา เก็บหมดเลยเหี้ยไม่เหลือไว้ให้กูเลยถึงว่าเหี้ยรอตั้งนานไม่มีใครโผล่มาเลย เชี่ย มองไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยว มันมอง เชี่ยหาไม่ค่อยเจอ ย้ายมุมก่อน เอออันนี้พอเห็นหน่อยมีคนใช้ ยู เอ วี นะฮะ เป็นการตรวจจับเรดาร์บนแผนที่นะฮะ ไม้กูยิงหน่อยเด้ พอได้ละตายละ เปลี่ยนแม็กก่อน อย่าบังเดี๋ยวเฮ้ย โอเคมึงลุกไปเลยเดี๋ยวกู อยู่ตรงนี้เอง โอเค โอเค นั่นแหละ พอได้บ้างแล้วนะ เอาอีกใครบังวะ โอเคครับพอได้บ้างแล้ว ไอ้เชี่ยขาใครเนี่ยอย่าบังดิเฮ้ยไอ้เชี่ยพ่องขายถั่วไอ้ตัด เหี้ยยิงทะลุขาได้ปะวะ เหี้ยไม่ได้ มันได้หรือว่า มันได้แต่ว่าไม่มีคนยิบหรือเปล่า เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนที่ก็ได้ไว้ไอ้เหี้ยแม่ง ย้ายไปอยู่มุมขวาดีกว่าฮะ อยู่ขวามือฮะ โอเคไอ้เหี้ยยิงไม่โดน อ้าวผ่านแล้ว ชนะนะฮะ โอเคครับคราวนี้เรามากันที่ด่าน แมป ดาวเท้านะฮะ จะมีอาวุธเสริมให้ใช้อยู่สองอย่างคือเฮลิคอปเตอร์กับ เอ็ม ตองเจ็ดนะฮะ เอ็ม ตองเจ็ดจะเป็นปืนปืนใหญ่จากฐานทัพเป็นปืนใหญ่สนับสนุนนะฮะ คอยยิงมาจากฐานคือว่าจะไม่สนใจว่าเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายตรงข้ามนะฮะคือยิงกะ หวังผลด้วยก่อนกับเฮลิคอปเตอร์นี่จะดีอีกอย่างหนึ่งฮะคือมัน มันโดนทำลายไม่ได้แล้วมันยิงใส่ศัตรูแบบ เก็บได้เยอะอยู่นะฮะ เสร็จยังเนี่ย โอเคมาแล้วฮะ ดากูนอฟ เอส วี ดี กระบอกเดิมกับ จี สิบเจ็ด จี สิบเจ็ด นี่เป็นปืนพื้นฐานนะฮะไม่ต้องซื้อแต่ดากูนอฟนี่ผมซื้อมา มีปืนไฟนะฮะแต่ยังไม่เก็บ โอเคกูได้จุดซุ่มแล้ว แมนดาวพ่อมเดชมีคนใช้ เอ็ม สองเจ็ด ป่ะวะเนี่ยโอ้โห ใช่เลยครับมีคนใช้ เอ็ม สองเจ็ด ฮะ ที่เรดาร์มีปรากฏวงกลมอยู่เมื่อกี้นี้ เชี่ยวยิงไม่ตายไอ้สัตว์ โอ้ยเยอะ ยิงนี่ไอ้ยังไม่โดนแย่งฮะ ไอ้สัตว์โอ้ยไอ้ เหี้ยยิงตั้งนานเนี่ยสักกว่าจะตายไอ้เหี้ยโคตรกากเลย นั่นไงนั่นไม่โดน ไอ้เหี้ยระบบเกมมันบั๊กหรือฝีมือการยิงกูกากวะเนี่ย กูว่าน่าจะอย่างหลัง โอเคโดนครับ อ๋อไม่ใช่น้ำพวกเรา อยู่ไหนหมดออกมาเด้ อยู่ไหนกันหมดวะ เชี่ยแม่งไกลไป ไม่มีใครออกมาเลยยังไง มีคนใช้ เอ็ม สองเจ็ด อีกแล้วนะฮะ โอเคมีคนใช้ เอ็ม สองเจ็ด อยู่นะฮะ โอ้โหเชี่ยใคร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 เสือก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 นี่ปืนปืนมืออากาศ ปืนกลกากเจอปืนสั้นกูหน่อย อยู่ระยะประชิดอย่าอย่าเอาดากูนอฟยิงครับไม่งั้นยิงไม่โดน อยู่ไกลๆยิงโดนครับอยู่ใกล้ๆยิงไม่โดนหรอกครับ ถ้ามันยิงโดนมันก็เทพเทพจริงๆอะฮะแต่กูไม่เทพขนาดนั้นนะ โอเค เปลี่ยนที่ซุ่มใหม่นะฮะ โอ้ใครตอดใครตอด มีคนต่อนะฮะ นี่ไงไอ้เหี้ยไม่ตาย อะไรมาทำไมมาทำไมมาทำไมอ่ะเหี้ยตายหาเลย เราปืนสั้นนะฮะโอเคมามาดใหม่ละ โอเคอาวุธกูพร้อมละ ติดบั๊กนิดหน่อยนะฮะแหลกแหลกไม่ใช่บั๊ก มันแหลกมันแหลก นี่อาการกระบาลสัตว์ ไอ้เหี้ยใครใครตุ๋ย ตุ๋ยอะพ่อมึงไอ้เหี้ย โอ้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 ใคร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 มึงใช่ไหมมึงมึงใช่ไหมมึงใช่ไหมปืนกลกากไอ้สัตว์ เจอปืนสั้นกูหน่อยมาดิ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 ไอ้เหี้ย โอเคมีคนใช้ เอ็ม ตองเจ็ดแล้วนะ โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โอ้โอ้ วิ่งดีสัตว์เอ้ยโอเค รอด ยังไม่เคยลองเลยนะฮะว่าเขาใช้ เอ็ม ตองเจ็ดแล้วถ้าเราไปยืนอยู่ตรงวงกลมในแผนที่แล้วเราจะตายด้วยเปล่ายังไม่ลองเลยฮะ เดี๋ยวไว้ว่างๆลองลองไปยืนเล่นๆดูดีกว่านะฮะ <laughs> ดูดิว่าจะตายเปล่า เปลี่ยนแม็กก่อนครับ นักกุนอฟ เอส วี ดี จะเป็นปืน sniper ปืนไรเฟิลซุ่มยิงที่ยิงแบบ auto นะฮะ โอเค ไอ้เหี้ยเนี่ยมาอะไรเนี่ยเกะกะโอ้ โอ้อยู่โน่นนี่วะ อืมไอ้สัส เปลี่ยนแม็ก ตรงโน้นมีใครบ้าง ไอ้เหี้ยไม่โดน สัตว์ไอ้แม่งหนีไปแล้ว แมนดาวพ่อมเด็กสัตว์กูยังยืนอยู่เลยเนี่ยไอ้ที่วิ่งอยู่เนี่ยคืออะไรล่ะ เขียนมันเดี๋ยวเดี๋ยว ใครมันขวางวะโอ้ โอ้ย เอ็ม สองสี่เก้า บ้าพลังครับ กด F นะฮะจะใช้ปืน เอ็ม สองสี่เก้า ไอ้ที่ใครยิงวะ กูกำลังจะรีวิว เอ็ม สองสี่เก้า อยู่ เก็บกล่องพยาบาลก่อนนะเพิ่มทีละยี่สิบห้า โอเคล่วง
Stun grenade!
สตันกิเนตไทยเครื่อง โอเคแมนปืน เอ็ม สองสี่เก้า นะฮะ ไอ้เหี้ยพอกูพอกูแมนปืนแม่งเสือกมาข้างหลังไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยจะตายหาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คอาวุธกันโอเค อืมไปเคลียร์แล้ว รถถังอะไรเนี่ยขี่ได้ปะเนี่ยโอ้ยเหี้ยขี่ไม่ได้สัตว์กาก เคลียร์ครับ มีคนใช้เฮลิคอปเตอร์นะฮะ มาแล้วเฮลิคอปเตอร์ครับกองกำลังสนับสนุนเรามาแล้ว นี่ไง โอเค ไอ้เชี่ยเฮลิคอปเตอร์เราอยู่ไหนวะ สัตว์ไม่โดน โอ้ยเหี้ยเป้าสั่นไอ้สัตว์ กูก็มีระเบิดอะแต่ยังไม่ใช้ ลงไปดูข้างล่างหน่อยดิที่อยู่ตรงนี้มองไม่เห็นเลยเลย เฮลิคอปเตอร์เรายังอยู่นะฮะ เหี้ยกูจะตายห่าแล้วเนี่ยไอ้สัส ไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น เอช พี ตัวเอง ตายห่าเลยสัตว์ ยังไม่ได้ยิงใครเลย โอเคมามาใหม่แล้วโอเคมา มา กิน วิ่งมั่วหมดแล้วกู อันนั้น นี่แน่ตุ๋ยตุ๋ยเอ้ยใคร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  ใครใครมามาออกมา มาดิเอามีดฟันเลยนะ กด E นะฮะจะเป็นการชักมีดออกมานะฮะแต่ถ้าถือปืนยาวอยู่จะเป็นการเอาพันท้ายตบนะฮะ เอาพันท้ายปืนตบ นี่ไงล่ะอ้าวผ่านแล้วโอเค เหี้ยกว่าจะผ่านได้ โอเคครับคราวนี้เรามาที่ map Boot Camp นะฮะ map นี้จะใช้ ยู เอ วี ได้อย่างเดียวนะฮะโอเคมาแต่ map นี้ ก็ไม่กว้างเกินไปแล้วก็ไม่แคบเกินไป แต่มันดูแบบ ยาวๆไปนิดนึง <laughs> โอเคมา ไปทางนี้ เอาไอ้เหี้ยมีคนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะไปเก็บบาซูก้าไอ้ฟัด โอ้ยเหี้ยแม่งแย่งเก็บไปแล้ว มีคนมีคนเก็บไปแล้วนะฮะ โอเคไม่เป็นไร ช่างแม่งไม่ใช้ก็ได้วะ งอนแล้ว เพียงระเบิดอะกูก็เมเอาไป มามา พร้อมแล้วมา มีคนใช้ ยู เอ วี นะฮะ ไม่มีใครเลย ยู เอ วี อ่ะกูใช้ซ้ำเลยอ่ะ เก็บ ยู เอ วี มาใช้เลยครับ อัลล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 ลเอาเก็บได้ตัวเดียวฮะ โดนยิงตาย มามามาหมายแล้วมา ถือปืนยาววิ่งแล้วแม่งวิ่งช้าไว้เหี้ย เอ๊ะ ไปดีกว่าทางนี้ เฮ้ยแถวนี้มีเหยี่ยวด้วยเหรอ มีนกเหยี่ยวบินด้วยเหยี่ยวหรืออินทรีไม่รู้เสียงแม่งแบบ นะ โอเคอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเค มุมดีมากเลยครับตรงนี้ เข้าไปใกล้หน่อยโอเค โผล่มากูยิงนี่แน่ เหี้ยใครเคลี้ยงระเบิดหรอวะ
Fire in the hole! Enemy down!
เชี่ยคราวนี้มันไม่ออกมาวะ เปลี่ยนแม็กก่อน ปาเล่นๆ <laughs> ปาเล่นๆนะฮะไม่มีอะไรทำ <laughs> โอ้เชี่ยแม่ง ไปไหนกันหมด ไม่รอละไอ้เหี้ยเปลี่ยนมุมดีกว่า เออตรงนี้ดีกว่าโอ้ตรงนี้เห็นชัดกว่าเยอะเลย โอ้โหเหี้ยยิงไม่ทันเลยครับ ไม่กล้ายิงไอ้ยิงไปก็ไม่โดนเมื่อกี้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เหี้ย ไอ้สัส ตรงเนี้ยมองมองเห็นชัดดีครับผมไอ้ขี้นี่มาบังอะไรเนี่ย ไม่ใช่ตอนกลางวันนี่มองไม่เห็นมึงเลยนะไอ้สัส เหี้ยแม่งดำได้อีกเหี้ยแม่งได้กระถานไปไหนสัตว์ บังหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย โอเคมันไปแล้วนะฮะ เหี้ยยิงไม่โดนอะไรเลยสัตว์ มุมมันดีครับแต่ผมกากเองนะฮะต้องขออภัยนะฮะ แต่เอ้ยใคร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  เชี่ยแม่งมาด้านข้างเมื่อกี้เนี่ย เออ นี่ไงไอ้สัตว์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 นี่นี่นี่ไงเราโอ้โหเหี้ยรอดคิดว่าตายแล้วเนี่ย เอ็ม โฟร์ กด F ครับนี่ เอ็ม โฟร์ เชี่ยกระสุนมีอยู่น้อยไอ้เหี้ย แมวแมว แต่กูน้อยไปดีละ อืมไอ้เหี้ยโดนแย่งไอ้สัตว์ ลืมบอกมีคนใช้ ยู เอ วี นะครับเมื่อกี้นี้ เออแม่งมาแล้วไอ้สัตว์ อ้าวตายห่าเลย โดนอะไรวะ แสดงว่ามันโดนเอาปืนตบแน่เลยเมื่อกี้นี้ โอเคไปต่อครับ คนเราล้มลงไปแล้วต้องลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอครับ อย่าท้อครับสู้ต่อว่าปืนสั้นยิงไก่แม่งดิมั้งไอ้เหี้ยนี่ไง อันนี้ฟกนะฮะยิงมั่วๆเสร็จโดนเฉยเลย เชี่ยหายไปละ เชี่ย ยิงมั่วๆดู โดนแย่งหมดเลยว่ะ สงสัยด่านนี้เล่นเล่นสไนแล้วแม่งไม่ไม่ work ไงไม่รู้ว่ะ ต้องหาที่มุมดีๆยิงใหม่ละ
We got a man down!
Man down พ่อมเดี๋ยวกูเนี่ย down ไอ้สัตว์ มึงจะเอาดาวอะไรๆเหี้ยดาวลูกไก่ดาวอะไร มีคนใช้ ยู เอ วี นะฮะ เฮ้ยเออโอ้โหเออกูขึ้นไปบนนี้ดีกว่า ลืมลืมลืม ลืมไปด่านนี้มีมุมดีอยู่นี่ นี่ไงมุมสไนเลยเนี่ยมองเห็นชัดดี แต่คงยิงไม่ทันครับครับ พวกผมมาทีหลัง ขอสักตัวไม่ได้เหรอ ยิงมัวๆดูครับ อืม เฉียวแขนนะฮะเมื่อกี้ โอเคผ่านแล้ว ชนะนะฮะ โอเคครับกลับมาที่ด่าน ซี คิว บี House อีกครั้งนะฮะคราวนี้ผมลองไปเปลี่ยนเป็น จี สาม แทนนะฮะเป็นปืนพื้นฐานที่เขาแถมมาให้อยู่แล้วนะฮะ เป็นปืนพื้นฐานที่เขามีให้ตั้งแต่เริ่มเกมอยู่แล้วไอ้เหี้ยติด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  เป็นปืนบูครับปืน ปืนรัว โอเคมาเริ่มแรกก็ยิงมั่วเลยกู เรามามุมขวาดีกว่าครับด้านขวาเนี่ย จี สาม นี่มันก็ดีครับแต่มันคงจะเอาไปบวกกับพวก เอ็ม โฟร์ พวก เอ เค อะไรคงไม่ไหวฮะ เป็นปืนแนวยิงแบบสนับสนุนมากกว่า ปืนพื้นฐานนะฮะ เอาระเบิดไป นี่เรา ไม่โดนใครเลยขอบคุณครับ นี่เรามาทำไมมาทำไมมาทำไมปาดมั่วแม่งเลยปัก โอเค เก็บกล่องพยาบาลนะฮะกล่องพยาบาลจะเพิ่มพลังให้เรายี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแต้ม มันติดอยู่ในลำคอครับพูดออกมาไม่ได้ โอเค ที่เยี่ยหลบก่อนนะครับ เพิ่มให้เรายี่สิบห้าขีดอะโอเค นี่เราไอ้สัตว์ไม่โดน เสียลูกจะหมดเลยสัตว์ เอาไงดี เฮ้ยมันมาแล้วอุ้ยสัตว์ลน เจะเอาปืนสั้นมา อันนั้นละละละเรียบร้อยเก็บกล่องพยาบาล เฮ้ยโอ้โห จี สาม เอาไอ้เชียหายไปไหนวะ เสือกวิ่งเลยนะฮะ โอเคกด F กดเก็บมา โอเค จี สาม ก็ไม่ต่างจากกระบอกเดิมเลย แต่เพียงแต่ขอยืมกระสุนเข้ามานะฮะ ไปไหนกันหมดออกมาซะดีๆเยอะจะตายหาแล้ว ระเบิดก็หมด กด E นะฮะเอาพันท้ายตกพันท้ายปืนตกนะฮะ จะโดนแย่งหมดเลยครับ เอาละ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 ตายหาเลย โอเคมามาดใหม่แล้ว ลุยกันต่อ คราวนี้เราจะบวกตรงๆมั้ง ไม่เอา ไปด้านขวาอย่างเดิมมาดีละ นี่โอเค นี่ ที่แม่งมันว่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเล่น เอส เอฟ เล่น พี บี อะไรเงี้ยลองมาเล่นเกมนี้ดูครับ Battery Online สนุกดีเหมือนกัน ระบบค่อนข้างน่าสนใจดีครับ กด C เป็นการหมอบคานนะฮะ และปืนสามารถกดเล็งได้ทุกทุกกระบอก เดี๋ยวเดี๋ยว เอาระเบิดไป โอเคไม่โดนใครเลยครับ เปลี่ยนแม็ก อะไร นี่ไง โอ้ยเหี้ยเกือบตายครับ แถมให้หน่อยฮะแถมให้พวกเราหน่อย ดิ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 เอาเหี้ยกูตายเองเลยสัตว์ มามาดใหม่แล้วมา อ้าวผ่านเลยสัตว์ โอ้ย โอเคครับยังอยู่กันที่ ซี คิว บี House นะฮะคราวนี้ผมลองใช้ดักกูนอฟอีกครั้งหนึ่งฮะ ไปเปลี่ยนปืนมาละเป็นดักกูนอฟเหมือนเดิม อยู่ซี่ใครวะเนี่ย ตอนแรกผมใช้ดักกูนอฟแล้วเล่นไปได้แป๊บเดียวเองคราวนี้เดี๋ยวจะลอง เริ่มเล่นแบบนานๆดูมั้ง เรามาที่มุมเดิมครับ แหมไอ้เฮียนี่ก็มาก่อนเลยนะ โอเคควักดากูนอฟขึ้นมา ดากูนอฟนี่ถ้าเป็นในตระกูล sniper เนี่ยปืนโปรดผมเลยครับดากูนอฟเนี่ย เดินมาตรงๆนี้ก็เสร็จเลย ถ้าเป็นปืนรัวผมจะชอบพวก จี สามหก เอ็ม โฟร์ เอ เค ก็ชอบ แต่ปืนสั้นก็ปืนอะไรก็ได้ครับผมถ้าปืนสั้นนะชอบหมดนะฮะ ไอ้เชี่ยแม่งวิ่งเร็วแล้วกันไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยไม่โดนเลยวะ นี่ไอ้เชี่ยไม่โดน ยิงไม่ต้องเล็งเลยเหี้ยตายหาเลยสัตว์ <laughs> ยิงไม่เล็งปุ๊บตายหาเลย มามามาดใหม่แล้วมา อันนี้เป็นมุมที่ผมชอบมากนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีใครไปแย่งตรงมุมซ้ายก่อนนะฮะ มุมนี้จะเป็นมุมที่สวยมากเลย เนี่ยมันไม่ออกมาแสดงว่าด้านซ้ายมีคนแย่งไปแล้ว นี่เดินเข้าไปหาเลย ไม่ได้เป็นคนฆ่านะฮะแค่ยิงให้มันบาดเจ็บแล้วมันไปโดนคนอื่นฆ่าเมื่อกี้นี้ จะขึ้นแต้มมาให้เรานะ เอาปืนสั้นยิงแม่งเลยสักเอ้ย โอเค เอ เค ใครวะ อืมเป็นไงล่ะกูเอาปืนสั้นเก็บ เอาปืนสั้นเนี่ยแหละไอ้เหี้ยเอา จี สิบเจ็ดเนี่ยแหละ โอเค ควักแต่กูน้อขึ้นมา เฮ้ยใครยิงวะ แบ็คเอา จะตายหาแล้วกู เอ็ม โฟร์ เกลื่อนพื้นเลยไอ้เหี้ย ไม่ใช่ เอ็ม โฟร์ ด้วย เอ็ม พี เอ็ม พี สาม เอ้ย เอ็ม พี ห้า เอ็ม พี สาม มันเครื่องไว้ฟังเพลง โอเคครับ มีทั้ง เอ็ม พี ห้า แล้วก็ ยู เอ็ม พี ฮะเป็นปืน submachine gun โอเค ใครยิงอะไรมาอีกวะ เฮ้ย โอ้โห วาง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 นี่เสร็จกูเลยแน่ เสร็จกูดิ มุมนี้ มุมนี้มุมสวยด้วย อ้าว ไอ้เชี่ยยังไม่ได้ยิงใครเลยตาแล้วไอ้สัตว์ โอเคมาบ้านใหม่แล้ว เอออย่าเพิ่งมีใครไปนะไอ้เหี้ยให้กูไปก่อน ให้กูยืนก่อนให้กูไปก่อน โอเคถึง หมอบ แล้วมุมนี้แหละ มุมเด็ดเลย ฮ่าฮ่า โผล่มามึงตาย ไอ้เชี่ยไม่โดน ยิงมั่วแล้วกูอ่าได้แล้วหนึ่งตัว มาดิไอ้สัตว์ไม่โดน ไอ้เชี่ยรีบยิงไปหน่อย ไอ้เชี่ยไม่โดนวะ นี่กูกากหรือว่าเกมมันบั๊กวะ ว่ากูกากเองเนี่ยแหละ เอาระเบิดไป อ้าวผ่านแล้วโถ่เอ้ย พอเลิก ใครสนใจก็ลองไปหามาเล่นกันดูแล้วกันครับผม หรือไม่ก็ตามร้านเกมใกล้บ้านคุณนะฮะ Battery online ครับ สนุกดีเหมือนกัน ไม่ถึงกับมันมากครับ แต่ก็ สนุกใช้ได้เหมือนกัน เวลาหมดแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้า วันนี้สวัสดีครับ
サバイバー You are a survivor 絶望を切り裂き歪んだ君を仕留めろ。サバイバーザスーパーサバイバー限界を超えてよ。惹かれる魂。ファイバー。